ล็อกกระบะท้ายก่อนนะครับ ก็อันนี้ล็อกรถอันนี้ล็อกรถมันก็จะเปิดไม่ได้ครับ อันนี้ปลดล็อก เปิดได้ ล็อกรถ แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะใช้ไม่ได้
อ๋อใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลยก็คือมีโจรมางัดหรือว่าอะไรก็คือจะเปิดไม่ได้เลย
ครับ
ครับ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นวิธีการเปิดนะครับ เปิดก็ดึงกลับมาหลังนิดนึงแล้วดึงไปทางขวา แล้วเราก็ปล่อย แต่ระวังถ้าสมมติว่าพี่ฉีดน้ำใช่ไหมครับ ถ้าพี่ฉีดน้ำไอ้น้ำอยู่ข้างบนอ่ะน้ำมันจะหยดตามร่องนี้เนี่ยเหมือนอันเนี้ยมันจะหยดตามร่อง มันเลยไปแล้วก็พอนี้ก็ปล่อยไป ครับ พอปล่อยไปเสร็จใช่ไหมเวลาเราดึงครับ มันจะมีล็อกกลาง มีล็อกหนึ่งแล้วก็อันนี้ล็อกปิด
เราไม่ต้องปิดล็อกเลยดึง
ดึงอย่างเดียว
ล็อกอัตโนมัติ
ใช่ครับใช่แต่ถ้าสมมติว่าพี่อยากจะเปิดครึ่งนึงใช่ไหมพี่ดึงมาทางขวา แล้วก็พี่ดึงมาทางซ้าย แล้วพี่ก็ปล่อย มันอยู่ตรงกลางครับแต่ถ้าสมมติพี่อยากจะเปิดไปต่อก็ดึงไปทางขวาแล้วก็ปล่อยไปเลย พอปล่อยไปสุดมันจะมีล็อกด้านหลังครับก็คือมันจะดีดล็อกกลับมาเอง มันจะมีล็อกเล็ก ๆ อันหนึ่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ปิดเวลาปิดก็พยายามปิดเบาๆนิดนึงเพราะว่าถ้ามุดปิดกระแทกแรงเกินไปเดี๋ยวกลัวตรงนี้มันจะแตกหรือว่าอันนี้มันจะหลุดออกจากกันเพราะว่าอันนี้จะเป็นอลูแล้วก็ตรงนี้เป็นพลาสติก นะครับ ปล่อยแล้วก็อันนี้ไฟ ซ้ายซ้ายขวา ก็ถ้าถ่านหมดก็จะเป็นขันสี่เฉกตรงนี้ครับ ตรงนี้ ขันแล้วก็ดึงออกมาครับ แค่นั้น สี่ก้อนข้างละสี่ก้อน2A 2 4ก้อน